เจอกันแบบ ง่ายๆสไตล์วันหยุดนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดของเอ่อของของฟ้านะคะ วันนี้ไม่ได้ทำงานเนาะ เพราะว่างานของฟ้าก็จะมีวันหยุดไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองค่ะนะคะวันที่บางทีก็หยุดเสาร์อาทิตย์บางทีก็เอ่อหยุด บางทีก็หยุดวัน วันเอ่อธรรมดานะคะ ดูไม่หน่อยนะคะเพราะว่า <laughs> บางทีพูดไปแล้วลืมเปิดนะคะ วันนี้ก็จะมา เออ มาเปิดซองเงินเดือนนะคะเพื่อนๆเงินขึ้นนะคะประเทศเยอรมันนะคะเอ่อมีกฎกำหนดเงินขึ้นเอ่อให้พนักงานทำความสะอาดนะคะแต่ว่าเป็นพนักงานทำความสะอาดช่วงเย็นที่เขาเรียกกันว่า Minijob Minijob หรือว่าเอ่อ หรืองานพาร์ทไทม์นะคะงานพาร์ทไทม์สองชั่วโมงตอนเย็นเนาะ ก็มีประกาศออกมาเป็นทางการตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วนะคะว่าจะมีกฎใช้ตั้งแต่เดือนเดือนตุลาเป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดซองกันเลยนะคะเพื่อนๆว่าฟ้าจะได้ เอ่อเดือนนี้เท่าไหร่นะคะสำหรับงานพิเศษของฟ้านะคะงานงานจ็อบพิเศษนะคะที่ที่ออกไปทำตอนเย็นทุกวันนะคะตั้งแต่หกโมงถึงถึงสองทุ่มเนาะ เรามาดูไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆว่า จะได้เท่าไหร่นะคะ ว่ากฎของกรมแรงงานนะคะเขาเขาให้มาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าก็ลุ้นมาตลอดนะคะทุกคนลุ้นมาตั้งนานแล้วรอ รอวันเวลามาตั้งหลายเดือนแล้วเนาะตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นมากเลย ว่าได้เท่าไหร่ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนๆสบายดีไหมคะวันนี้ก็มาเปิดซองเอ่อ มาเปิดซองเงินเดือนนะคะให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า ฟ้าจะได้เอ่อ ค่า ค่าแรงนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลานะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะจากที่กรมแรงงานได้ประกาศขึ้นเงินเดือนให้พนักงานทำความสะอาดนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะว่ามี มีอะไรบ้างนะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่า ฟ้าได้เท่าไหร่นะ โอ้ยก็ได้เยอะพอสมควรนะคะเพื่อนๆตอนนี้ในนี้เขียนไว้ว่า เงินเดือนที่ได้นะคะของเอ่อเดือนตุลานะคะเพื่อนๆ ห้าร้อยเก้ายูโรนะคะ ห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ ห้าร้อยหกยูโรห้าร้อยกับหกยูโรนะคะ เมื่อก่อนนี้จะได้แค่สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยสามสิบก็จะประมาณนี้แล้วแต่ชั่วโมงที่เราทำเนาะ แต่ว่าเดือนนี้ได้มาห้าร้อยก็ขึ้นมาประมาณเจ็ด เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท ประมาณเจ็ดสิบบาทค่ะขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบบาทโหก็ดีมากแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำงานแค่สองชั่วโมงนะคะไป คือจริงๆได้ขนาดนี้เขาก็จะหักค่าประกัน ค่าประกันสังคมนะคะค่าประกันสังคมรู้สึกว่าจะแปด แปดยูโรนะคะแปดยูโรที่เขาหักออกไปเนาะ ที่เขาหักออกไปแล้วฟ้าก็จะเหลือห้าร้อยหกยูโรนะกับยี่สิบสี่เซนต์เนาะ ก็ดีใจนะคะเพราะว่าเงินห้าร้อยยูโรนะคะทุกคน เงินห้าร้อยยูโรก็สามารถจ่ายค่าเช่าบ้านหลังนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปเอางานเอ่อแล้วก็ทำงานช่วงเช้าก็เอาไว้เป็นค่ากินแล้วก็ค่าเก็บหอมรอมริบเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเราขยันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะ เออ ถ้าเราขยันและอดทนเราก็จะเออได้เราก็จะไม่อดตายนะคะทุกคนเราก็จะมีเงินเออใช้นะคะเราก็จะมีเงินใช้จ่ายนะคะนี่ นี่นะคะฟ้าก็ทนไปทำนะคะไม่ว่าแดดจะออกฝนจะตกไงก็ไปนะคะ เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วฉันได้เห็นแล้วนะคะว่าเออการที่เราไปทำงานนะคะ mini job ตอนเย็นเนาะสองชั่วโมงนะคะก็ได้ห้าร้อยหกยูโรนะคะ ห้าร้อยค่ะห้าร้อยหกยูโรกับยี่สิบสี่เซนต์นะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ก็ได้ประมาณหมื่นหมื่นเจ็ดเนาะ หมื่นหกหมื่นเจ็ดนะคะหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะคะก็สามารถจ่ายห้องเช่าเล็กๆได้นะคะสำหรับเอ่อคนที่อยู่เอ่อตัวคนเดียวนะคะเพื่อนๆก็ช่วยทุ่นแรง ไปเยอะเลยนะคะก็ทำแค่สองชั่วโมงนะคะไปทำแค่สองชั่วโมงก็ไม่ได้ไม่ได้นานอะไรงานก็อยู่ข้างๆบ้านนี่เองนะคะก็เดินออกไปนะคะเดินเดินออกไปนี่ประมาณสิบนาทีก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะก็ฟ้าก็ไปเอ่อก็ทนทนทำเอานะคะ คือเหนื่อยขนาดไหนก็ไปทำนะคะเพราะว่าฟ้ามีงานช่วงเช้าอีกนะคะช่วงเช้า ก็หกชั่วโมงเนาะ ช่วงเช้าหกชั่วโมงก็ กว่าจะกลับถึงบ้านกินข้าวก็ต้องไปต่ออีกนะคะแต่ว่าก็ก็คุ้มค่านะคะเพื่อนๆถ้าใครอยู่เอ่อประเทศเยอรมันนะคะถ้าไม่ ถ้าไม่ขี้เกียจนะคะถ้าขยันที่จะทำงานแล้วถ้าเป็นงานทำความสะอาดนะคะก็จะหาได้ง่ายที่สุดเลยนะคะในประเทศเยอรมนีเนาะ อยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ เพื่อนๆถ้าทุกคนไม่ขี้เกียจนะคะ ถ้าไม่ขี้เกียจก็ไม่ต้องกินเงินหลวงเนาะ ก็มีงานทำตลอดนะคะเออเออจริงๆแล้วงานที่ทำงานที่ฟ้าทำอยู่นะคะ ก็จะหาหางานหาคนทำงานตลอดนะคะตอนตอนเย็นเนาะ ถ้าใครอยากทำงานที่ประเทศเยอรมนีหรือว่าทำงานทำความสะอาดนะคะ ถ้าอยู่ในแถบแฟรงก์เฟิร์ตก็ถ้าอยากทำก็ติดต่อมาได้นะคะ เราก็จะเริ่มทำงานกันตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงถึงสองทุ่มเนาะถ้าใครไม่มีภาระอะไร ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ถ้าถ้าอยากทำนะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าคนที่อยู่แฟรงก์เฟิร์ตเห็น เห็นเอ่อเห็นคลิปนี้แล้วนะ แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่คนไทยก็จะไม่ทำงานทำความสะอาดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปนวดกันซะส่วนใหญ่นะคะ ไปนวดหรือทำงานร้านอาหารไทยนะคะ แต่ฟ้าไม่ถนัดนวดนะคะ ไม่ถนัด ร้านอาหารก็ไม่ถนัดนะคะ ชอบทำความสะอาดมากกว่านะคะ ก็คือก็เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเราก็ไม่ไม่ต้องที่จะไปกินเงินหลวงนะคะ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะกินเงินหลวงกันทุกคนเนาะ ถึงว่าถึงว่าจะอยู่คนเดียว ถึงว่าจะเป็นแม่ม่ายเลิกกับผัว ออกมาอยู่คนเดียวเราก็ เราก็อยู่ได้นะคะเพื่อนๆเราก็ยืนด้วยขาตัวเองได้ถึงจะไม่ถึงจะไม่มีเงินทองมากมายแต่ว่า ก็อยู่ได้ไปไปวันๆก็มีเงินมีเงินมีซองมีเงินมีทองส่งบ้าน ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองไทยนิดๆหน่อยๆตามอัตภาพนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ขอฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่าขยันก็ ไม่อดตายนะคะ ถ้าอยู่ในประเทศเยอรมนีเนาะ หรือประเทศในแถบยุโรปทั่วไปนะคะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆเอ่อให้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะ อากาศอากาศเริ่มหนาวมากแล้วนะคะ ฝนก็ตกทุกวันนะคะ ฟ้าก็เดินไปทำงานฝนตก เช้าก็ตกเย็นก็ตกนะคะ แต่ว่าก็สู้นะคะ สู้ชีวิต สู้ชีวิตดีกว่า ดีกว่ากลับไปดิ้นรนที่เมืองไทยต่อ เพราะว่าที่นี่เราก็อยู่ตัวแล้วนะคะ เราถ้ากลับไปอยู่เมืองไทยเราก็ต้องไปดิ้นรนต่อ เราก็ไม่รู้จะไปเริ่มจุดไหนของประเทศไทยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จักอะไรไม่เออคือมาอยู่นานแล้วกลับไปเมืองไทยก็ไม่รู้อะไรแล้วค่ะ คือเราก็ ไม่รู้จะไปเริ่มต้นจุดไหนเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่เงินเดือนขึ้นนะคะ ก็ได้ค่ากับข้าวขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆคือไม่ต้องประหยัดนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องประหยัดมากก็ได้ค่ากับข้าว อยากกินอะไรก็ได้กินอยากทานอะไรก็ได้ทานนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกัน คลิปใหม่คลิปหน้านะคะ